ทำบันแซวนะครับ นี่ครับ เราจะสะกด XEO นะครับบันแซว ผมไม่เคย กินแบบนี้มาก่อนนะฮะเคยกินบันแซวแบบอื่นแต่บางๆอย่างเงี้ยไม่เคยนะครับ เขาจะทำใส่กระทะหลายอันมากเลยครับเนี่ย แล้วก็พลิกขึ้นมาวางนี่ อ๋อมาตัดอย่างนี้ ตัดอย่างนี้ครับแล้วก็น่าจะทานกับ จ๋านะฮะ แล้วก็มีซอสมีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
Còn 3 tập nữa.
เดี๋ยวผมจะทานดูครับ นี่เขาหมดแล้วครับขายหมดแล้ววันนี้ตอนเช้า จังหวัดนิ่งบิ่งนะครับประเทศเวียดนาม
Sao mẹ?
กระทะอลังการมากครับ อันหมกเสีย อันเนี่ยเลย บอกเขาว่ากินจานหนึ่งครับแล้วก็ทานที่นี่ เขาบอกว่า 5,000 ไม่น่าจะถูกอย่างนั้นนะน่าจะแพงกว่านี้ ฮะ
Ăn thịt nướng.
ทิดเสีย ทิดเหนือง ทิดเดโด
Kia đang nướng kia.
อ๋อ ทิดเหนืองบายอ
15.000 một xiên.
หมกทิดเหนือง ว่า หมก
Một đĩa bánh xèo, một xiên thịt nướng.
พอเขาถามว่ากินเนื้อกินหมูย่างด้วยไหมครับตอนนี้ เดี๋ยวเขาตัดแผ่นนี้มาให้บันแซวไม่เคยกินแบบบางๆอย่างนี้นะ
Khánh ra chạy ra mẹ Dung mà cho chị Trang một xiên thịt. Một xiên thịt. Cho mẹ Dung này.
บอกหมดเซียนถิดก็เนื้อหนึ่ง หนึ่ง เขาเรียกอะไรครับ หนึ่งไม้นะฮะ เซียนนี่คล้ายๆภาษาจีนนะ โอ้นี่ย่าง
Gì vậy mày ơi?
นี่ครับ
Hả?
15,000
Mày làm gì vậy?
นี่ ได้ละทิดซี
Thịt xiên, thịt nướng.
ฮะ
Thịt nướng.
Thịt nướng thịt heo
À, thịt lợn.
Thịt heo Thịt lợn เป็นหมูครับ Đây là mắc mặt không?
Là móc mật.
Hả?
À.
Mắc mặt phải không?
Móc mật.
ถามเขาว่าใบมักหมัดไหมครับเป็น ใบไม้ชนิดหนึ่งครับทางเหนือเขามาปิ้งกับเนื้อนะฮะ 15,000ไม่แพงเลยนะครับ 15,000ก็
Mày ở đâu vậy?
15,000ก็ประมาณสัก
Ở đâu về?
ฮะ
Ở đâu?
ไงไทยแลนด์
Thái Lan à?
เขาถามว่าคนไหนบอก คนที่ไหนก็บอกว่าคนไทย ตอนนี้ครับ เขาย่าง เดี๋ยวผมทานเนี่ยครับอันนี้แบบยังไม่ได้ย่างนะ เดี๋ยวก็ไปทานกับ บันแซวนะครับ นี่ก็ได้มาแล้วครับเป็น บันแซวแต่ผมไม่เคยเจอบันแซวที่ทอดแล้วบางๆแล้วทำเป็นแป้งเพื่อไปกินกับอย่างอื่นอย่างนี้นะครับอันนี้รวมกันก็น่าจะ20,000นะครับ แล้วก็จะมีน้ำจิ้มอย่างเงี้ยนะครับไอ้ที่ลอยๆอยู่เป็นมะละกอฝานนะฮะ คนเวียดนามก็จะทานเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นน้ำจิ้มเยอะๆแล้วก็ทาน เอาไปแช่น้ำเลยนะครับ อันนี้เป็นหมูย่างนะครับที่เขาย่างอยู่ตรง นู้นนะฮะ ก็ใบเขียวๆเนี่ยเป็นใบมักหมัดนะฮะ ใบมักหมัดเอามาย่าง นะมันจะหอม นะบางคนบอกว่าใบมะไฟจีนผมยังไม่แน่ใจนะว่าใบอะไรนะ แต่ไม่ใช่ใบชะมวงแน่นอนนะ ครับ เดี๋ยวมาเทสครับมาลองทานกันจริงผมแอบทานไปหน่อยแล้ว นี่ครับ รสชาติเข้ากันครับเหมือนกับ โรตีหมูย่าง เหมือนกับนี่มากกว่าเหมือนกับกะบับอาหารตุรกี นะครับถ้าเห็นที่ถนนข้าวสารก็มีที่เขาย่างแล้วก็ใส่แป้งนะ แต่นั้นจะเป็นเนื้อย่างนะครับ เดี๋ยวลองจิ้มน้ำซอสเนี่ย ไม่เท่าไหร่ฮะเพราะว่า น้ำซอสนี่รสชาติเหมือนกันหมดทั่วทั้งประเทศเวียดนาม กินแล้วทำลายลักษณะ ที่เป็นเอกลักษณ์ของอันนี้ไป อันนี้กินเปล่าๆนี่หอม หอมใบเขียวๆนี่เขาเรียกใบมักหมัด นะฮะ หอมกว่า สุดยอดครับหอมมากเข้ากันมากเลยกับ บันแซวแบบบางๆนี่ซึ่งปกติผมไม่เคยเจอบันแซวบางๆแบบนี้นะ ปกติบันแซวเขาจะแบบใส่หน้ากุ้งใส่อะไรอย่างนั้นไป อันนี้จะมาบันแซวหรือว่าเอาไปห่อไส้ ไปห่อไส้คล้ายๆข้าวเกรียบปากหม้ออะไรครับ แต่ว่าอันนี้เขามาตัดเป็นแผ่นๆกินเหมือนกับเป็นก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวนี่หมายถึงว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวแบบใหญ่อะไรเงี้ย ของเวียดนามเขาจะมี กินนอกเหนือจากของเรามันจะมีเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นหมี่ของเวียดนามเขามีเส้นใหญ่อย่างหนึ่ง อร่อยมากครับ หมูย่างอร่อยจริงๆแล้วเข้ากับแป้งแบบนี้ครับ มาพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับตรงนี้อยู่ถนน ฟานดิ่งฝุงนะครับแล้วก็ฝั่งตรงข้ามเลขที่17นะฮะ เผื่อจะมาหาก็อยู่ใกล้ๆตลาดนะครับแต่น่าจะมายากหน่อยขายแต่ตอนเช้าๆนะครับผม พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ